สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะปลามาหาหมูกินค่ะ มุมเดิมอีกแล้วเหมือนเรามีนัดเลย อันนี้เป็นซุปเนาะค่ะ เป็นเป็ดไหมค่ะ ม โครงกระดูกเป็ด พอดีปาน เฮ็ดเป็ดปักกิ่งเนาะค่ะ แล้วทีนี้มันมันเป็นแบบว่า คนเขาก็กินเนื้อกินอกนะเนาะปาก็กินอกส่วนหนึ่งนิดเดียว แล้วก็ แล้วก็จะชอบ ชอบเอ่อเนื้อตรงกระดูกนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยหรือเปล่า คนอื่นเขาชอบเนื้ออก อืมมาข้าวเหนียวติดมือละอืม อันนี้ลาบค่ะลาบ เสือร้องไห้ มันต้องมันน่าจะเป็นแบบว่า อ่าต้มแซ่บแบบ อ่าน้ำขมๆนะคะไม่ค่อยจะเข้ากัน กินลาบไปแล้ว ข้าวเหนียว ตักมาไว้ ให้มันเย็นก่อนสิเผื่อ ความเหนียวมันจะลดน้อยลง อืม กินข้าวกำค่ะมันเนี่ย ลุยอ่ะ เกิดเหตุการณ์ ที่แบบแปลกๆนะคะเมื่อคืนนี่เพราะว่าเอ๊ะเสียงอิหยัง ตอนปานอนอยู่ ปาเปิดหน้าต่างเบิ่งปาคิดว่าเสียงฝนตกแบบฝนมันแบบตกมาจากทางไกลๆมันมันยังบ่มาถึงบ้านเฮานะคะความคิดปา ปาก็เลยเปิดหน้าต่างอ่าเบิ่งสถานการณ์ฝนมันมาจากทางใดเนาะค่ะ แล้วทีนี้สิ่งที่ปาได้ยิน มันไม่มันมันไม่ใช่เสียงฝนอย่างที่เราคิดมันเป็นเสียงน้ำ น้ำไหลค่ะ ร้อน ฮ้อนค่ะฮ้อน หันมาจับเข่าเข่าก็ฮ้อนอีกโอ้ย ทำเวลา ไปทำงานตอนนี้ตีสาม ประมาณสามสิบห้านาที แถวที่ป่าอยู่เนี่ยมัน มันค่อนข้างจะไกลสายน้ำเลยนะคะแต่ว่าพอน้ำพอน้ำป่า มันเยอะ เรื่องนี้ตรงนี้ตรงนั้นมันเป็นทางน้ำนะคะ เขาก็เฮ็ดอย่างดีอยู่ดอกค่ะมันคือสิบ่พังดอกเด้ เสียงมันดังมาก ในภาพอ่า ก่อนหน้านี้เนาะค่ะ ที่เป็นแบบอ่าปลาไทยน้ำให้เบิ่งอะค่ะนั่นแหละค่ะตรงนั้นแหละค่ะ เสียงน้องมาประมาณแล้ว ทางน้ำไหล ขึ้นมาเนี่ย อืม ยังแข็งแรง ก็เลย ก็เลยได้ปิดผ้าม่านเนาะค่ะ เพื่อที่จะได้ยินเสียงลดลง เปิดหน้าต่างเอาความสดชื่นเข้ามา ได้ยินเสียงน้ำคล้ายๆว่า เวลาลมมันพัดมาทางได้ยินนะคะทางบ้านปาค่ะมันได้ยิน บางทีมันก็หายไปบางทีมันก็กลับมา หรือว่ามันอยู่ที่จำนวนน้ำที่มาเนาะค่ะ ลางบาดก็แห้งลางบาดก็ค่อยเนาะค่ะ เมื่อวานว่าตื่นกลางดึกแล้ว มื้อนี้ตื่นห้าทุ่มค่ะ ตื่นห้าทุ่มอ่ะยังไม่ได้นอนอีกเลยอ่ะอาจจะงีบไปนิดเดียว นอนแต่ห้าโมงแลง วิถีคนตื่นเช้า ถ้าบังคับเจ้าของได้อะบ่ให้นอนตะเว็น ยืดเวลามาเป็นทุ่มหนึ่งอ่ะ ก็อาจจะได้ตื่นช่วงตีสองตีสามเนี่ย แต่นี่ ง่วงนอนแล้วนอนเลยห้าโมงเย็น เสียงดังแล้ว ผู้ชายรีดผ้าให้ ดีกว่าตัวเองอยู่ตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รีบยับ ใส่แบบยับ เสื้อผ้าปันนะคะบ่ได้ใส่ไปเที่ยวเนาะใส่แค่ไปแบบ ไปเปลี่ยนยูนิฟอร์มแล้วก็ทำงาน ก็ไม่ได้เน้นรีดเท่าไหร่ แต่เสื้อตัวนี้มันต้องรีดบ้างมันถึงจะใส่ได้เสื้อผ้าชนิดนี้นะคะ ถ้าให้ปลารีดเองบ่รู้ยามใดจะได้ใส่ ต้องได้ฝากแฟนรีดให้ค่ะ ทำเป็ดปักกิ่งเนาะ อาทิตย์ที่ผ่านมา หมายถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็เลยได้ส่วนนี้มาต้ม มันตัวไหนคะอืมมันมีเวลาเล่มเด้อกินแบบรีบๆเนาะยามเช้าซอสอันนี้เป็นซอสซุกี้นะ Hot and Spicy ซุกี้ซอสเดี๋ยวความที่นอนมารับนะปาก็คิดไปแล้วว่าปาคือสิย้านเวลาปาย่างผ่านมันเป็นมันเป็นสะพานปูนเนาะค่ะ ก็รถนั่นแหละเที่ยวรถเที่ยวแล้วก็คนเที่ยวผ่านทางนั้น แล้วมันก็เป็นทางน้ำถ้าน้ำมันจะไหลแห้งขนาดนี้ปาคือสิย้านนะคะ ชีวิตคนยิ่งไม่แน่นอนอยู่นะคะเป็นอีหยังไปได้ง่ายๆเนาะชีวิตคนเฮาแค่แบบกิ๊กเดียวอย่างเช่นข่าวที่เกิดขึ้นที่ไม่ไม่แน่ใจว่าอุดรธานีน่าจะใช่อุดรธานีนะคะเครื่องโรงเลื่อยเครื่องไฟฟ้าอันตรายมากเครื่องบดเครื่องปั่นที่ทำงานปาก็มีอยู่เป็นเครื่องเครื่องบดก็เป็นตาย้านด้วยกันค่ะทำงานต้องมีสติเนาะ แล้วก็ ทำงานด้วยความปลอดภัยที่แบบ เครื่องนะเนาะขนาด ขนาดคนเขาใช้เออที่ตัดไม้ตัดอะไรอ่ะบ้านปันอ่ะ มีเครื่องมือ เวลาแฟนก็ทำงานปาก็กลัวกลัวนะคะทุกคน มันไม่ เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย safe แต่คนที่เขาทำเขารู้ว่าเขา safe อยู่ ก็ต้องทำด้วยสตินั่นแหละถ้าถ้าใจลอยอะไรเงี้ยอาจจะอันตรายเนาะ บ่กินเพราะเท่าใดดอกค่ะกินกินบ่หลายดอก อิ่มค่ะมันมันยังเช้าอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่แบบว่า ยังไงล่ะ กินกินเยอะทีเดียวไม่ได้ ถ้าเที่ยวกินทั้งวันนะกินได้ แต่ว่าจะกินเยอะๆบึ้มเลยกินไม่ได้ มันแน่นท้อง แล้วตอนเช้าเนี่ย ลำไส้ทำงานแล้วไปเดิน หลังจากกินด้วยมันอาจจะไม่โอเคนะคะเนาะ ระบบเผาผลาญทำงาน หืม กินข้าวบรรยากาศเงียบๆเหงาๆ ตอนตีสามครึ่ง บ่หมดเอละค่ะปันเนี่ย โอ้ลาบเนี่ยกินกินไปนิดเดียว อิ่มไหมค่ะ เดี๋ยวพาไปฟังต้นเสียงตรงที่น้ำไหลนะคะ อ่ารู้สึกวันนี้เหมือนจะ น่าจะแรงกว่าเมื่อวานเพราะว่า เมื่อวานนี้ไม่ได้ยินเสียงนอนที่เดิมหน้าต่างก็เปิดเหมือนเดิมแต่ไม่ได้ยินเสียงเหมือนวันนี้นะคะ รู้สึกแปลกเลยรู้สึกว่าเฮ้ยฝนมาเยอะมากๆเลยนะถ้าถ้าเป็นฝนนะคะเราก็เลยเปิดหน้าต่างขึ้นมาส่องว่าวันนี้ต้องเตรียมชุด กันฝนไปด้วยนะคะชุดกันฝนก็คือมีรองเท้าแล้วก็ร่มนี่แหละ ไม่ใช่ชุดผ้ายางนะผ้ายางซื้อมาจากเมืองไทยก็สามตัวอย่างหนาอย่างดีเลยแต่ว่าใส่ไปแล้วมันอาจจะไม่สะดวกเนาะเราไม่ใช่ไปเดินป่าหรือเดินข้างนอกเพราะว่าเดินไปก็ต้องไปขึ้นรถบัสนะคะ พาไปเบิ่งทางที่จะไปขึ้นรถบัสก่อนค่ะเพราะว่า แถวนั้นมันก็เป็นแบบ ทางน้ำไหลเนาะ มันก็เป็นสะพานนั่นแหละ แต่ว่ามันจะน่ากลัวไหมขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะเนาะ เป็นคนย้านไหมคะ การขึ้นเครื่องบินหนึ่ง การ การอยู่ใกล้น้ำหนึ่ง เป็นคนกลัวสิ่งนั้นเนาะค่ะ เครื่องมือเครื่องจักรหนึ่ง โอ้ย กลัว กลัวไปหลายอย่างเลย นะคะ อ่า เจอกันใหม่ part หน้านะคะ ถ้าจังไหนค่ะ ขอบคุณหลายๆที่นั่งกินข้าวนำกัน ค่ะ อ่า ปาจะเอาภาพให้เบิ่งนะคะว่าน้ำน่ะ ไหลขนาดใดมื้อนี้นะคะเนาะ ก็สิฟังเสียงว่าแห้งกว่ามื้อวานนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ตีสี่ค่ะทุกคน ฝนปนหมอกนะคะ ที่ตกลงมาเป็นละออง เดี๋ยวป่าจะพาไปเบิ่งต้นเสียง ที่ ป่าได้ยินเนาะค่ะ มัน มันมาเป็น เป็นละลอกนะคะ เสียง จะด้วยความที่ลมพัดหรืออะไรก็ไม่รู้ โอ้ย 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 ตามมาอีกแล้ว โอ้ย เธอ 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 เอา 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 คือหูจักดักหน้า เอา เอา เธอ ฉันจะไปทำงาน มันจะสาย ไปกันเถอะ โอ้ เจ้าถนนเจ้าที่ ปะเคยเห็นเพิ่นอยู่ค่ะ ตอนปะเลิกงานมือ อ่า ตอนนั้นมันเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ เฮ้ย ดีนะเขาไม่กัด เออ ไม่ ไม่ยางจะดักขานะ ดักแบบ บ่ให้เฮายางผ่านนะคะ โอ้ แล้วทีนี้พอ พอปะจะลบเนาะค่ะ เพิ่นก็ตามไป เพิ่นจะ เพิ่นก็ดักปะคือกัน บ้านเขาอยู่แถวนั่นแหละ แมวลายเสือนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปนั้น ที่ปะตั้งหัวข้อว่า แมวให้สัญญาณอะไรประมาณนี้นะ โอ้โห ฝนลงเม็ด มีร่มนะ แต่ว่าเสื้อนี่ก็กันฝนได้ประมาณหนึ่ง โตน้องอยู่นั่น แมวค่ะแมว สัตว์เลี้ยงที่สามารถออกมาข้างนอกได้ก็คือแมวนะ หมาเนี่ยออกมาไม่ได้นะ เอ้า ตัวนั้นก็มา เอ้า น่ากลัวมากๆเลยนะคะโอ้ดูน้ำมันแรงมาก แต่ที่กั้นตรงนี้เขาดีนะคะ จึงยังหนาแน่น หนักหน่วง